ในเรื่องนารูโตะ นอกเหนือจากสายสัมพันธ์ในรูปแบบของคนในหมู่บ้านเดียวกัน พวกพ้องร่วมทีมทำภารกิจ หรือแม้แต่สายสัมพันธ์ระหว่างครูศิษย์แล้วนั้น ในเรื่องนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสายสัมพันธ์ที่มีความแนบแน่นยิ่งกว่าพวกพ้องธรรมดาทั่วไป นั่นก็คือสายสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง หรือคนในครอบครัวนั่นเอง งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าในเรื่องนี้มีตัวละครไหนบ้าง ที่มีสายสัมพันธ์ในรูปแบบของพี่น้อง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นที่สองพี่น้องฝาแฝดที่เป็นจุดเริ่มต้นของเหล่านินจา ผู้เป็นบุตรแห่งเจ้าหญิงคางุยะ นั่นก็คือโอซุสกิฮาโกโรโมะกับโอซุสกิฮามุระ ที่ทั้งคู่ได้ช่วยเหลือโลกเอาไว้จากการครอบงำของคางุยะ และยุติการอาละวาดของสิบหางได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งในภายหลังแฝดผู้พี่อย่างฮาโกโรโมะก็ได้กลายเป็นเซียนหกวิถี ผู้เป็นบิดาแห่งศาสตร์ของนินจาทั้งปวง นอกจากนี้ก็ยังมีลูกชายทั้งสองคนของเซียนหกวิถี อย่างคนพี่ที่มีชื่อว่าโอซุสกิอินรา ที่ภายหลังก็ได้กลายเป็นบรรพบุรุษของตระกูลอุจิวะ กับโอซุสกิฮาชูระที่เป็นบรรพบุรุษของตระกูลอุซึมากิกับตระกูลเซนจู ถัดมาก็คือสี่พี่น้อง F4 แห่งตระกูลเซนจู นั่นก็คือเซนจู hashirama เซนจูโทบิรามะ เซนจูคาวารามะ และเซนจูอิทามะ แต่ด้วยภัยของสงคราม จึงทำให้น้องชายคนหลังอย่างคาวารามะกับอิทามะ ต้องเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กๆ ด้วยความที่เหลือโทบิรามะเป็นน้องชายเพียงคนเดียว hashirama จึงทั้งรักและตั้งปณิธานว่าจะทำทุกวิถีทาง เพื่อปกป้องชีวิตของน้องชายคนสุดท้ายของเขาให้จงได้ ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับอุจิวะ madara ที่เหลืออุจิวะอิซึนะเป็นน้องชายคนสุดท้าย madara จึงทำทุกวิถีทาง เพื่อจะปกป้องน้องชายของตัวเองเอาไว้ แม้ว่าท้ายที่สุด เขาก็ต้องเสียน้องชายไปภายหลังจากที่อาซึนะพลาดท่าพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับโทบิรามะ จึงได้รับบาดเจ็บถึงแก่ความตาย การตายของน้องชายคนสุดท้าย จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ madara เริ่มจมสู่วังวนแห่งความเครียดแค้นชิงชัง และกระหายซึ่งพลังอำนาจ จนสร้างความปั่นป่วนและบอบช้ำให้กับโลกนินจาอย่างมหาศาล นอกจากนี้ก็ยังมีสองสีพี่น้องแห่งตระกูลเซนจูอีกรุ่นหนึ่ง ที่สองพี่น้องคู่นี้มีศักดิ์เป็นถึงหลานแท้ๆของโฮคาเงะรุ่นที่1อีกด้วย นั่นก็คือซึนาเดะกับนาวากิ แม้ว่านาวากิจะเติบโตมาโดยมีความฝันว่าจะกลายเป็นโฮคาเงะเหมือนอย่างคุณปู่ แต่เพราะเกิดมาในยุคที่เต็มไปด้วยสงคราม นาวากิจึงถูกไฟแห่งสงคราม แผดเผาความฝันให้มอดไหม้ไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของเขาเอง โดยไม่อาจที่จะทำตามความฝันของตัวเองให้เป็นจริงขึ้นมาได้ ทว่าหลายสิบปีต่อมาผู้เป็นพี่สาวอย่างซึนาเดะก็ได้ตัดสินใจที่จะเดิมพันด้วยชีวิต เพื่อสานต่อความฝันของน้องชาย และชายอันเป็นที่รักของเธอ ในการปกป้องหมู่บ้านและสืบทอดตำแหน่งเป็นโฮคาเงะรุ่นที่ 5 ของหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระ อุจิวะอิทาจิกับอุจิวะซาสึเกะ พวกเขาเป็นหนึ่งในคู่พี่น้องที่แฟนๆนารูโตะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะพวกเขาเป็นหนึ่งคู่พี่น้องจากตระกูลอุจิวะ ที่ผู้เป็นพี่นั้นมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความรักและการเสียสละ ซึ่งสายสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง ความรัก และการเสียสละของพวกเขานั้น ก็ได้ทำให้แฟนๆนารูโตะต่างก็สะเทือนอารมณ์และเสียน้ำตากันเป็นแถบๆมาแล้ว ทีนี้ก็มาดูทางฝั่งของตระกูลฮิวงะกันบ้าง ตระกูลที่เป็นลูกหลานของตระกูลโอซึซึกิ เช่นเดียวกับอุซึมากิ เซนจู หรือแม้แต่อุจิวะ โดยสืบเชื้อสายมาจากทางฝั่งของโอซึซึกิฮามุระนั่นเอง เนื่องจากตระกูลฮิวงะเป็นตระกูลใหญ่ และมีระบบการปกครองที่เข้มงวด จึงทำให้ฮิวงะฮิยาชิกับฮิวงะฮิซาชิ สองพี่น้องฝาแฝดต้องมีชะตากรรมที่ขมขื่น ระหว่างตระกูลหลักกับตระกูลสาขา ฮิวงะฮิยาชิผู้เป็นพี่ชายฝาแฝดกลายเป็นหัวหน้าตระกูลหลัก และเป็นผู้นำสูงสุดของตระกูลฮิวงะ อีกทั้งยังมีตำแหน่งเป็นคุณพ่อตาในอนาคตของพระเอกของเรื่องอย่างนารูโตะอีกด้วย เหตุเพราะว่าฮิยาชิเป็นพ่อแท้ๆของ hinata ผู้ที่ต่อมาภายหลังก็ได้กลายเป็นภรรยาในอนาคตของนารูโตะ และอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าฮิวงะฮิซาชิแฝดผู้น้อง ถูกย้ายให้ไปอยู่ฝั่งของตระกูลสาขา และฮิวงะฮิซาชิแฝดคนน้อง ก็ยังมีศักดิ์เป็นพ่อแท้ๆของฮิวงะเนจิ นอกจากนี้ hinata ก็ยังมีน้องสาวแท้ๆอยู่อีกหนึ่งคน นั่นก็คือฮานาบิ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ hinata กับฮานาบิ มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับฮิวงะเนจิ นินจาหนุ่มอนาคตไกล ผู้ยอมเสียสละชีวิตของตัวเอง เพื่อปกป้องน้องสาวอันเป็นที่รักอย่าง hinata กับเพื่อนที่เป็นทั้งผู้มีพระคุณอย่างนารูโตะ ซึ่งการตายของเนจิก็ได้สร้างความเสียใจให้กับแฟนๆนารูโตะมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจาก hinata จะมีพี่น้องแล้ว สมาชิกทีม 8 อีกทั้งสองคนอย่างชิโนะกับคิบะ ก็มีพี่น้องด้วยเช่นกัน คิบะมีพี่สาวอยู่หนึ่งคนมีชื่อว่าอินุสกะฮานะ ซึ่งฮานะก็ยังเป็นเพื่อนนักเรียนร่วมรุ่น ที่เรียนห้องเดียวกันกับอิทาจิผู้เป็นพี่ชายของซาสึเกะอีกด้วย ส่วนชิโนะกับเทรุเนะนั้นแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ใช่พี่น้องสายเลือดเดียวกันเหมือนกับพี่น้องคู่อื่นๆ แต่โทรุเนะก็มีศักดิ์เป็นพี่ชายบุญธรรมของชิโนะ เหตุเพราะสมัยเด็กหลังจากที่พ่อของโทรุเนะเสียชีวิต เขาก็ถูกอาบุระเมชิบิพ่อของชิโนะที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าตระกูลนำมาเลี้ยงดูในฐานะของลูกบุญธรรม เช่นเดียวกันกับคู่พี่น้องของซาอิและก็ชิน ที่แม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆ แถมยังถูกฝึกให้ใช้ชีวิตในวิถีของรากที่ต้องตัดขาดซึ่งอารมณ์และความรู้สึก ไม่เว้นแม้กระทั่งสายสัมพันธ์ แต่ด้วยความที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ ทั้งคู่จึงมีความรักและสนิทสนมกันอย่างมาก จึงทำให้ความผูกพันระหว่างสายสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ต่างจากพี่น้องแท้ๆเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นหากไม่นับรวมคู่พี่น้องของซาอิ ชิโนะและก็เนจิ คู่พี่น้องที่เหลืออย่างซาสึเกะ hinata และก็คิบะ แต่ละคนล้วนแต่มีพี่น้องที่อายุห่างกันประมาณ 5 ปีแทบทั้งสิ้น ในขณะที่ลูกน้องคนสนิทของโอโรจิมารุอย่างยาคุชิคาบุโตะก็มีพี่ชายบุญธรรมด้วยเช่นกัน ซึ่งพี่ชายบุญธรรมของคาบุโตะมีชื่อว่าอุรุชิ ที่ในสมัยเด็กก็เคยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของโคโนฮะเหมือนกัน และในหลายปีต่อมาทั้งคาบุโตะและก็อุรุชิก็ได้เปิดสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าจากภัยของสงคราม ที่อยู่ในสังกัดของหมู่บ้านโคโนฮะ ผู้คุมสอบโจนินรอบแรกในสมัยที่นารูโตะสอบเป็นโจนินในตอนเด็กๆ และยังควบตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยสืบสวนของหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระ อย่างโมริโนะอิบิกิ ก็มีน้องชายอยู่อีกหนึ่งคนนั่นก็คือโมริโนะอิดาเตะ และก็มาทางฝั่งของซึนะกันบ้าง เทมาริ คันคุโร่ และกาอาระ ทั้ง3คนถูกเรียกว่า3พี่น้องแห่งซึนะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่า ต้องขอตอบเลยค่ะว่าใช่ พวกเขานั้นเป็นพี่น้องแท้ๆโดยสายเลือด ซึ่งเป็นลูกแท้ๆของคาเซคังเงะรุ่นที่4 ที่มักจะไปไหนมาไหนและทำภารกิจร่วมกันอยู่เสมอ และเมื่อน้องชายคนเล็กอย่างการะได้ขึ้นรับตำแหน่งเป็นคาเซคังเงะรุ่นที่5 ต่อจากผู้เป็นพ่อ ทั้งพี่สาวคนโตอย่างเทมาริ และพี่ชายคนรองอย่างคันคุโร่จึงมีหน้าที่เป็นองครักษ์ที่คอยติดตาม และปกป้องการะในฐานะของน้องชาย และคาเซคังเงะของหมู่บ้านอยู่ร่ำไป แม้ว่าคันคุโร่จะแย้งอยู่เสมอว่ามันไม่จำเป็นเลยสักนิด เหตุผลก็เพราะการะนั้นมีความแข็งแกร่งมากๆ มันจึงเป็นเรื่องยากที่ใครจะเข้ามาทำร้ายการะได้เป็นผลสำเร็จ โดยไม่ผ่านการป้องกันจากโล่ทราย เมื่อพูดถึงฝั่งของลูกๆทั้ง3คนไปแล้ว ก็คงจะไม่พูดถึงพี่น้องของแม่แท้ๆของ3พี่น้องแห่งซึนะไม่ได้ เพราะแม่ของพวกเขาทั้ง3คนอย่างคารุระ ก็มีน้องชายอยู่อีกหนึ่งคนนั่นก็คือยาชามารุ ผู้เป็นน้าชายที่การะทั้งรักและให้ความสำคัญอย่างมาก ก่อนจะเกิดเรื่องน่าเศร้าที่ทำให้ยาชามารุต้องเสียชีวิต และเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้การะเด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา ต้องจมปลักและทุกข์ทนอยู่กับความเครียดแค้นชิงชังมาเป็นระยะเวลานานก่อนที่จะเจอกับนารูโตะ และยาชามารุก็เป็นอดีตมือขวาของคาเซคังเงะรุ่นที่4อีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีคู่พี่น้องที่เป็นที่ปรึกษาอาวุโสของหมู่บ้านซึนะ อย่างย่าโจและก็คุณปู่เอบิโซ ไรคังเงะรุ่นที่4กับคิลเลอร์บีก็เป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องบุญธรรมสุดแกร่งที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี และก็ยังมีซาโมอิกับอาซึอิ สองพี่น้องที่มีนิสัยแตกต่างกันสุดขั้ว นั่นก็เป็นเพราะว่าคนพี่นั้นจะมีนิสัยที่ใจเย็น ส่วนคนน้องจะมีนิสัยที่ใจร้อนและมั่นหน้าสุดๆ พี่น้องกินคิน สองพี่น้องนินจานอกรีตที่เป็นความอัปยศของหมู่บ้านคุโมะงาคุเระ ผู้มีเชื้อสายของเซียนของวิถี นอกจากนี้ก็ยังมีจักระของก้าวหางอยู่ในตัว นอกจากนี้ก็ยังมีสองพี่น้องที่มีฉายาเดียวกัน คืออสูรตัวที่สองอย่างมังเงสึและก็ซุยเงสึ ที่คนพี่อย่างมังเงสึนั้น แม้ว่าจะเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ มังเงสึก็มีตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้าของกลุ่ม7ดาบนินจาเลยทีเดียว นอกจากนี้เขาก็ยังมีความสามารถในการใช้ดาบทั้ง7ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งการรวบรวมดาบทั้ง7ของกลุ่ม7ดาบนินจาให้ครบทุกเล่ม ก็ยังเป็นความฝันของซุยเงสึอีกด้วย และสองพี่น้องฝาแฝดแห่งหมู่บ้านคริงาคุเระที่ถูกเรียกว่าสองพี่น้องอสูรอย่างโกสึกับเมสึที่ผันตัวมาเป็นนินจารับจ้าง รับงานในการเป็นมือล่าสังหาร ร่วมกันกับโมโมจิซาบุสะ หรือจะเป็นโคโนฮามารุกับหนูน้อยมิราอิลูกสาวของซารุโทบิอาซึมะ ที่เป็นคุณอาของโคโนฮามารุ จึงทำให้เด็กทั้งสองมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน และเป็นหลานปู่ของโฮคาเงะรุ่นที่ 3 ผู้ล่วงลับ และก็มาถึงคู่พี่น้องสุดท้ายในคลิปนี้ เป็นคู่พี่น้องรุ่นเล็กแห่งหมู่บ้านโคโนฮะที่เพิ่งเปิดตัวกันมาได้สักพักหนึ่ง นั่นก็คือคู่พี่น้องอุซึมากิ boruto กับอุซึมากิ himawari ที่ทั้งสองคนต่างก็เป็นทายาทของโฮคาเงะรุ่นที่ 7 แห่งหมู่บ้านโคโนฮะ อย่างอุซึมากินารูโตะกับท่านหญิงเนตรสีขาวของตระกูลฮิวงะอย่างฮิวงะ hinata คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามดูค่ะ หากใครที่ไม่ต้องการพลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของเรา ก็อย่าลืมกดติดตาม รวมไปถึงกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ